ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นะ คิงผักกางมุ้งนะ คลิปนี้ก็พามารับชมไอ้หนุ่มมากันนะ แกตเทอร์บิลล่านะครับ320 New Logo นะครับ ไอ้หนุ่มมากันนะครับตัวท็อปนะครับตัวนี้320ตอนนี้ก็ตะมาน clearing นะครับ clearing ครับต้นปาล์มนะครับ แปลงปลูกปาล์มนะครับล้มปาล์มนะครับ ล้มต้นปาล์มนะครับ น่าจะปลูกใหม่นะครับแปลงนี้ล้มและปลูกใหม่นะครับ CAT 320นะครับใช้เครื่องยนต์ C7.1 นะครับ6สูบ158แรงม้านะครับ6สูบนะครับเทอร์โบก็มันเร็วนะครับ อินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปั๊มนี่ใช้เป็นกองเก็ตนะครับเราหามุมย่างนะครับ ปั๊มเก็ตนะปั๊มใหญ่ เดี๋ยวนะไม่รู้ว่าแกจะทำยังไงนะครับ น่าจะหักต้นนะครับ ช่วงล่างนี่เราเลือก8ลูกนะครับแกเรีย2ลูกใบแตก80เซน ยกกลางต้นเลยนะครับ ใส่6ล้อใส่10ล้อนะครับยกไปใส่10ล้อนะครับ พุ่งกี 1.2 คิวนะครับ5,000ตัวนี้นี่มีกล้องหลังนะครับ มีลายไตปิ้งจากโรงงานนะครับแล้วก็มีตาชั่งนะครับ เป็นตาชั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ การชั่งน้ำหนักนะครับ การตักวัสดุ ก็พาไปทิ้งนะครับ ใส่สิบล้อไปนะครับพาไปเททิ้งนะครับ เพราะว่าน่าจะปลูกแปลงใหม่นะครับไม่ซับนะครับ พาไปตั้งต้นนะครับ ปกตินี่เราจะเห็นแบบซับอย่างเดียวนะครับ วันนี้นี่ที่มานี้นี่พาไปตั้งต้นนะครับพาไปขวางกลบนะครับ เหยียบยกแบบสบายๆนะครับ ตัวนี้นี่ราคาสดเงินสดนะครับ4.7 ล้านนะครับตัวนี้นี่ แต่ที่มานี้นี่แกะมาแพ็คกู้นะครับ แพ็คกู้ก็ตกเลขกันละ4.5 ล้านนะครับ โอ้รถเครื่องไปล่วงรู้ นี่รถจักรยานยนต์เราไม่รู้ว่าจะวางกันประมาณไหมนะครับ ก็การล้มแบบนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับดีอีกแบบหนึ่งนะครับไม่ทำให้รถจำนะครับ แต่ว่าผลเสียคือเศษ วัชพืชนะครับ ก็จะเยอะนะครับ นี่ สบายสบายครับ สับการล้มแบบนี้ ตัวนี้นี่หาดูยากนะครับหาชมยากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับ ปกตินี่ก็จะเห็นแต่ตัว323นะครับ ใส่ไปทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ไปเททิ้งนะครับ ในสวนนี่นะครับในร่องสวนนะครับ เต็มแล้วครับครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้นี่สวัสดีครับ